นายภูมิพัฒน์เรืองแหล่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ประชุมติดตามการสืบสวนข้อเท็จจริง กรณีครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโศกแต้อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากที่ว่าตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกระทำความผิดเกี่ยวกับนโยบายของรัฐตามนโยบายหรือว่าตามโครงการเราเที่ยวด้วยกันและโครงการคนละครึ่งโดยมีหัวหน้าชุดสืบสวนข้อเท็จจริงเข้ารายงานความคืบหน้าผลการสืบสวนนะครับ นายภูมิพัฒน์บอกว่าการสืบสวนข้อเท็จจริงมีความคืบหน้าไปแล้วมากนะครับถึง80%ครับ ซึ่งการสืบสวนได้กำหนดการทำงานไว้ใน7วันก็คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนการสืบสวนสอบสวนให้ กับศึกษาธิการจังหวัดได้รับทราบนะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนทางวินัย คือการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดตามระเบียบได้ภายใน 1-2 วันนี้ ขณะเดียวกันนะครับก็มีคำสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาช่วยราชการที่สปป.ขกเขต1จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงซึ่งเจ้าตัวนะครับก็มารายงานตัวและก็รับทราบถึงคำสั่งดังกล่าวแล้ว ซึ่งการทำงานผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็ได้เน้นย้ำ ก็คือว่าการทำงานคู่ขนานกับตำรวจจังหวัดกระทรวงการคลังและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อเอาผิดผู้ที่ทำผิดด้วยนะครับ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีการสวมสิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกันกันเกิดขึ้นนะคะมีผู้เสียหายมากถึง600คน ทำให้การเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจตำรวจถึงกับต้องแจกบัตรคิวอะค่ะตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ต้องใช้วิธีการแจกบัตรคิวให้กับผู้ที่เข้ามาร้องเรียน600 กว่าคนด้วยกันนะคะที่ทยอยเข้าให้ปากคำหลังจากกลุ่มนี้ถูกนำบัตรประชาชนไปสวมสิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกัน ผู้เสียหายบอกว่าในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยมีคนรู้จักมาขอถ่ายสำเนาบัตรประชาชนแต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปทำอะไรจากนั้นประมาณ 2-3 วันก็เอาสำเนาบัตรมาคืนพร้อมกับให้เงินด้วย200 บาทจนมาทราบว่าถูกนำสำเนาบัตรประชาชนไปสวมสิทธิ์โครงการเที่ยวด้วยกันรู้สึกตกใจมากนะคะบางคนบอกว่ามีคนมาขอบัตรประชาชนไปอ้างว่าจะนำไปลงทะเบียนแลกกับเงิน400 บาท แล้วตอนหลังก็เอามาคืนให้เงินมา200 บาทนะคะก็ทราบว่ามาถูกสวมสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะก็ตกใจแล้วค่ะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีความเสียหายอื่นๆตามมานะคะสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์มีคนถูกสวมสิทธิ์กว่า 2,000 คนเฉพาะในอำเภอหล่มสักก็มีคนถูกสวมสิทธิ์ไป 1,200 คนค่ะ